ago. 80,000 dead. Ground zero was the Euronext exchange. How's it feel? You think I wanted this? You OGA guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York. Who do you think did it, Sergeant? The PLR and Solomon. Well, the blast yield matches Russian suitcase nuke specs. We put Dima in country at the same time. Do you know how that looks? Dima was trying to stop it. The Paris Nuke must have been one of the missing ones. Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen? Sergeant, go back in time to the bank. You said the Paris Nuke links to the bank. Can't be Dima. Can't be. I am waiting. I sent out a distress call. Anvil 3 part of Charlie Company first tax they came to get us miller came to get us <sighs> okay ah. miller miller put the dinosaur down it's go time Miller. stop สวัสดีครับอยู่ผมไว้อวีวีวันนี้เรามาอยู่เกม w ว r ร์นออฟแทเฮ้ยไม่ใช่นี่คือเกม Battlefield 3ในพาร์ทที่5กันแล้วนะครับอ่ารอบนี้เรามาอยู่บนรถถังเอาที่แล้วเราขี่ตัรวจกันนะเดี๋ยวรถเสียงกลางเสียงกลางว่ะโอเคเราไปอยู่เกม w ว r ร์นออฟแทเฮ้ยไม่ใช่ oh. Battlefield โอ้ย บรยากาศก็โล่งมากกับออกแนวทะเลทรายอ่ะไม่ใช่ออกแนวดินี่แหละทะเลทรายเ <c oughs> ออ <c oughs> จบน้าให้ชุดคอแล้วมันเลือดกันเลย <c oughs> จะบอกนะว่านั่นไงกูว่าละหให้บังคับรถถังวิร์นออฟแทงชัดๆนี่ไม่ผิดเกมปะเนี่ยเราควรจะเล่น b a t t l e f i e ไม่ใช่เหรอ ไงเนี T ่ยโอ้ยโอ้โหตัวนู้นหรอไหนนุ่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 ยิงเผื่อวะยิงไม่โดนโอ้ยโดนไปหนึ่งครับหนึ่ง เราตนอยาหยุดนี่ๆใกล้ๆนี่พร้อมรั้นเฮ้ยโอ้ยเพื่อนบงังหลบหลังเพื่อนดีกว่าให้เพื่อนรับดาเมจโอ้ยรับกอเชียแล้วโดดลุยเต็มเลยบึ้มอุ้ยเกือบโดดนี่ไงนี่ไงบึ้มน,น,นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บึ้มพร้อมยิง น้องเอ๊ะจะไปไหนไปไหนยิงบึม้มตรงนี้มองไม่เห็นวะ่ะแต่ยิงสุม่มบึ้มไหมไม่บึม้มตามไหมนะเนี่ยพี่ว่าไงผมก็ว่างั้นครับ

They got a zeroed in. Incoming! Incoming! Mm -hmm. All Anvil stations hold hold. All in formation. I say, you line formation. Wait for further help. All Anvil elements, this is Super One-One. So bum, can Patching in the UAV feed. Patching in MAV feed! MAV is <laughs> mobile! Anvil Three-One, that rocket battery is your primary Cash is on station. Roger, Anvil Actual, standing by for gun run. Chong Donba. Okay, Miller, Lace the target. Anvil 3-1, we mark your spot. Cast it down in 5 seconds. Stand by. Hui. King Long Yerwa. Yeah. Super. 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 And source alternate for immediate reattack. Break. Anvil Actual might have to pick up the ball on this and adjust to attack the BDM position. Out. Okay. okay. อีสุดอีสุดโ,โอ้โอยชื่อมองไม่เห็นยิงน่าจะพีหรือเปล่าตรงนู้นยิงไปก่อนไม่รู้อะไรสวยงามเพื่อนขอบใจมากแล้วอะไรเนี่ยก็หินลอยได้ นนไม่รู้ว่ายิงพลาดดีแบบว่าทีจริงไปก่อนเคลียร์เอาไปจี้ดเดียวอัดยิง ฉากไม่พังวกระสุนลูกเข้าควายแล้วนะวชี้ด้วยคนเหล็กไปไปบึ้ม Hay oh, ok về mặt mua xuống lát ơn dinh mày đồn oh mày bơm 3-4. Cage and destroyed enemy equipment. Continuing mission. Over. Roger, push up to the highway and continue with mission. Over. Roger. Take us out, Miller. Hard needles is good lock Better load Sabo. I gotta dust cloud in front of our advance. Roger. I see it. Moving right to left. เจอรถคันสั้ตู้โอ้ยเผื่อเยอะไปไม่เพื่อนเคลียบวะใช่ไหมไม่ใช่ท้ายกูต้องยิงเองอยู่ดีโอ้ยตรงนู้นก็มีเหรอเอาตัวข้างหน้าได้ก่อนอ่ะเฮ้ จอ่อเลยละกันเอาชัวเอาชัวร์สัสดีวัวรุ่นเออไวรุ่นตาลีบักน,นะไม่ไม่เราจะไม่พูดอีกแล้วเขาบึ้มโอ้ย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  มองไออม่เห็นเห็นเราต้องตามไปเอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยซีทำไมอ๋ออิฟอล์ม้อไนฟิชชั่นโดนไม่โดนเไยอะพร้อม

แม่เข้าสู่เดือนเข้าสู่เดือนไมษสาแล้วรู้สึกร้อนมากๆร้อนเงินน่ะโอ้ยไหงไงตรงไหนบึม้มไม่โดนเอาใหม่ยิงยิงอันน่ะรถถัาางฝังตรง điạ, anh, viên, vinh, khỏe. Đây, lúc ca, bên này một lá. Kia hành vinh như đây? Ok, sẽ chạy.

มุมหน้าเข้าเมืองแล้วดูชาวโหางยับหมดเลย เละนั่นต่อเขาแล้วโดนขวานะ

มีซีโฟไปยิงโคเบร์กูด้วยโอยเกี่มาแล้วบึ้มถึงแม้เสียงจะไม่อลังการมากแต่เอาคางนี้หายเลย Quick, that guy's salary, dude. Just did his job. Get back in the yard again. We need you on the 15th. Check up, kundu ไหนอีกนี่ไงกระสุนลูกเท่าควายไม่ตายให้รู้ไปอ๋อแล้วทำไมเควสยังอยู่ตรงนู้นอ่ะเนี่ยบอ,อ,อกนะบั็อกอะไม่สนนะบัก็กบั็อกพี่อะไรอ่ะเอ๊ะโอเคอเควสหายละไปเลยพี่ผมยิงให้

ดีหมดครับดีหมดสุดไหนอยู่ไหนกันหมดแอบแอบหลังนี่ว well. ิ่งอยูแอบไปแอบไปนั่งขี้ในปุ๊บป่าน้องไหนอีกไหนอีกโอ๊ยดีหมดดีหมดดีมั่วด้วยอ่ะโอ๊ยอยู่ไหนกันวะบ่ A P G เหรอแอบเมียอแอบเมียมึงเหรอ ยิงหมดรถเลิศกูยิงหมดตามตจมเอยดีอะไรอ้ยตู้ยิงหมดโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มานี่นี่แอบที่อะไรไม่นักขี่อยู่เปล่าจริงจรกันไม่มีนะนี่อะไรอ่ะของเราปะ Đi right? um, hire... ừ. <illa tec Darwinough> <Êh>, lại đi coi. Đi mới chịu. Thôi

โอ้โหยี่ห้อต่อหน้ากูเลยตัดมองไม่เห็นกูยิงช่วยกันดิเออเฮ้ยไปไหนน้องเข้าห้องน้ำอะไรอ๋อเข้าห้องน้ำอะไรอ๋อขีดหมดต้นท้ายไปเด้อไปละไปละไปละขีดหมดต้นายเชือกติดไปไงเออรถติดระเบิดวะมองไม่เห็น ก่อนเลยตอนนี้ตอนนี้วันี้เออสิ่งปลายน่ะอุ appeal, ้ยป้ายพังด้วยเอาสมบูรณ์ยังไงวะอารมณ์ยิงไรเนาะยิงไร่ามเเคลีย Events! Events 6 and Events 4. Engage and destroy VN's troops. All AFL elements yeah. stand by for mission reorientation. I'm up now. I wonder what's going on. Oh, uh, the roll. Ah, uh, Tam. I right can't Tam, Tam, Tam. อ๊ะหรือจะจบตัดจบแบลลคอนไทยดีว่ะโอเคแถมดีป่ะตัดจบเบลลคอนไทย